ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป จูงมืออันสูงเกียรติของพระคุณท่าน พบกับศิลปินรับเชิญในค่ำคืนนี้ พบกับน้องฟอร์ม ชลพิพรรธน์ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว
โอ้ จะเป่าคาถามหารวย โดนหัวใจ คนสวยให้ มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าได้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหา อะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
พบกับ ดาวตล กน้องเบนซ์เพลินเวิร์
แล้วเอาออกสู้
ศิลปินจากหนังสั้น
ไม่ต้องพูด
เป็นขี้ขโมยครับในหนังสั้นนะฮะ
ในหนังอย่างเดียวใช่ไหม
ฟังเสียงหวานๆจากน้องฟอร์ม ชลพิพรรธน์
ร้องหวานๆลูก
ชีวิตคืนคม ตัวผมไอ้คราม
กรีดตกใจเลย
มาขอเอ่ยคำ ห้องคำ เหมือนคนไทย ไร้สภาพ รับได้ไหม
รับได้เลยน้องรับเลย
เพราะว่าไม่อยากปฏิเสธเขา
เรื่องตังค์นี่ต้องไปช่วง
ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบกับน้องฟอร์มนะครับ
เรื่องตังค์รับเลยลูก
เพราะความอาภัพ แพ้พ่าย ทุกกระหน่ำกำสนอง น้ำตาผมลอย ตกใน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องฟอร์มหน่อยจ้า
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
ของบ้านน้องฟอร์มก็ดีบ้านน้องซันก็ดีน้องหมิวน้องปุยก็ดีนะครับขอบพระคุณมากๆนะฮะ
ครับบ้านพี่หมิวด้วยบ้านพี่ปุยด้วยนะครับบ้านน้องฟอร์มแล้วก็บ้านน้องซันด้วยนะครับ
เอารับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ ให้มาลัยน้ำใจนะครับสำหรับคนที่ให้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับคนที่ไม่ให้
เป็นไง
ก็ ร่ำรวยเงินทองไป
นึกว่ามีมุกอะไร
แค่มาดูเราเราก็ดีใจแล้ว
รับรางวัลซ้ายมือด้วย
ทางซ้ายครับน้องฟอร์มครับ
ขอบคุณครับ แหมนานๆทีได้แต่งตัวลิเกด้วยไม่รู้ว่าจะรับยังไงดีนะครับยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะฮะ แหมถ้ารู้ว่าใส่ชุดลิเกแล้วได้เยอะขนาดนี้ผมไม่ร้องแน่เลยเพลงวันนี้
หนูต้องมาเล่นทุกงานแล้วแหละเชื่อพี่
อื มอ่ะโอเค
น่าจะหมดแล้วมี
หมดแล้วเหรอครับ
มีใครจะต่อพุ่มพระป่าต่อไหมฮะอ๋อนู่นนู่นด้านหลังด้านหลัง
หมดหรือยังครับ
มาเลยฮะทีเดียวเลยนะฮะ
ถ้าเกิดมีจิตใจที่เมตตาอยากจะสนับสนุนนักร้องคนนี้
ทำมา ครับ
เดินเข้ามาเดิน อะไรนะครับ
เอาไรอันมาด้วย
ไรอันมาด้วย เดี๋ยวงานหน้าคุณแม่ งานหน้าน้องไรอันมาแน่นอนแต่ผมว่าผมไม่ทราบว่าผมจะได้มาอีกไหม แต่ว่าถามคณะเจ้าภาพพอจะดูได้ไหมครับ
มาสิ
ได้ไหมฮะอ๋อได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อ้าวอ้าวนึกว่าน้องซัน แหมเสื้อก็เสื้อผม คุณ เสื้อก็ใส่เสื้อผม
บอกนึกว่าน้องซัน
หยิบเสื้อผิดอืม เอ๊ เจ้าหน้าทงเจ้าหน้าที่เอามาอะไรนะฮะ หาเสื้อน้องซันก็คืนหาไม่เจอ ก็ไปนอนบ้านผมจะไปเจอเสื้อน้องซันได้ยังไง อืม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่ให้เวลาหนูครึ่งชั่วโมงลูกเอาเลยลูกเต็มที่
ครับ
ให้พี่นึกอะไรก่อน
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจเพื่อกับน้องฟอร์มนะครับ สามารถติดตามน้องฟอร์มได้นะฮะทางช่อง Workpoint
ครับ
ตอนนี้มีผลงานคือ อาจารย์คง
ครับ
ฟอร์มพี่ว่าถอดชุดลิเกลงไปคุยกับแม่เขาไหม
อ่าอะไรนะพี่ คือต้องบอกว่าผมร้องเพลงมาเนี่ยทั้งหมดสิบสองปีเห็นจะได้
สิบสองปี
สิบสองปีแล้วอาชีพที่ผมใฝ่ฝันมากที่สุดคือการเป็นลิเก
เป็น
แต่ว่าด้วยความที่ว่าพื้นฐานบ้านผมเนี่ยคือเราไม่ได้ซึมซับมาตั้งแต่ตอนเด็ก
อ่า
ซึ่งการรำการอะไรก็อาจจะดูเก้ๆกังๆบ้างแต่ถ้าการเดินไปรับอะไรเนี่ยผมผมเดินแบบไม่เก้ไม่กังเลยขอบคุณมากคุณแม่
เป็นไง ไอเรื่องรับตังค์ไม่ถนัดมึงอะ
ไม่รู้ไม่เคยฝึกไม่เคยโดนพ่อแม่สั่งสอนรับคล่องเชียวขอบคุณมากครับ ไปนะฮะ แป๊บ โอเคไหมแป๊บนึง
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะน้องฟอร์มตังหายนะครับน้องฟอร์ม
อ่า
น้องฟอร์มตังหายเลยนะครับ
คือ อ่ะตีได้สองประเด็น
อ่า
หนึ่งหวังดี
ครับ
สอง มึงตั้งใจ
หยอกเล่นเดี๋ยวพี่คืนให้
อ๋อเดี๋ยวคืนให้
หยอกเล่นพี่เก็บให้
ก็เก็บให้น้องโอ้ขอบคุณมาก
จ้า พี่รักน้อง
อืมเอาเรามาเข้าเรื่องสักนิดนึงดีกว่า
ฉากนี้พบกับ